สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน โอเคปิดพัดลมมาแล้วโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้นะครับ เราจะมารีวิว Tusk Act 4 นะครับผม คือเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ เขาให้ผมมายืมรีวิวนะผมเป็นคนนี้เนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยว คนไหนนะ เร็วๆดิ เน็ตช้าจริงๆ คนนี้นะ เขาให้ยืมมารีวิวเนาะ ก็คนนี้เลยนะ แฟนฟิง253โอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว ผมเปิดให้ดูไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เพราะว่า แอปอัดมันไอ้นี่งั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แป๊บเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ผมให้ดูไม่ได้ โอ้หน้าจอมืดโอ้ไม่ เดี๋ยว หน้าจอมืด โอเค ผมให้ดูไม่ได้อะ เอาเป็นว่าเขาชื่อนี้แล้วกันนะ แฟนฟริง2553ชื่อนี้เนาะเขาให้ผมมายืมรีวิวสแตนตัวนี้เลย นี่ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวกันเลยนี่เปิดตัวมาฟิง สวยงามกันเลยทีเดียว โอเค ค่า status ก็จะประมาณนี้เนาะถือว่าโหดเลยทีเดียว นิสัยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็แรงมากเลยทีเดียวนะนี่ ส่วน tier มันก็จะเป็นเนี่ยแบบเนี้ยมันจะเป็น tier ที่โหดที่สุด แล้วเกมนี้ โอเคเรามารีวิวกันเลย skill E นะครับก็คือการต่อยรัวๆแน่นอนนี่ ส่วน skill R อุ๊ย คนต้าโทรมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนผมโทรมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว โอเค ผมไปคุยกับเพื่อนมาแล้ว skill E นะเป็นการต่อยรัวๆเนาะ แล้วก็ skill R ก็จะเป็นการปั๊บแบบนี้นะ ถือว่าแรงมาก ด้วย แล้วก็ skill T ต้อง มันเป็นการยิงปืนอะที่มันเป็นเม็ดสีทองๆอะ มันจะ stun ด้วยล่ะ แล้วก็ skill Y ก็ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ test กับตัวอะไรดี ตัวนี้แล้วกัน เขาจะมาต่อยผมไหมเนี่ย ใช่ปะเถอะ skill Y เอ้า มันไม่ต่อยอ่ะ skill Y มันต้อง test กับตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย เออ นี่ ปั๊บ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  ปั๊บ อ้าว กระเด็น กระเด็นสิ เอามันไม่ยอมกระเด็น ไม่เป็นไรนะ มันก็ถือว่าโกงมากเลยทีเดียว อ้าวเขา reset ตัวละครเลย skill Y เป็นการต่อรัวๆใช่ ต่อไป skill F ก็โกงเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปหาตัวลอง skill Z ก็เป็นการแบบนี้ มันไงโกงปะล่ะ แต่ว่า skill F ตัวนั้นก็ได้ ตัวนั้นก็ได้ แรงอยู่ มันก็หลับไปนานเลยแหละ เป็นไง โอ้โห ครึ่งหลอด ไม่ดิ โอ้เยอะเลย อ้าย ฆ่าก่อน เห็นไหม แรงมาก ต่อไป skill H ก็เป็นการยิงไป3นัดเนาะ เป็นกระสุนปืน ส่วน skill J จำไม่ได้ อ๋อ skill J น่าจะเป็นการตบ skill K ไม่มี มันมีการดูนี่ ส่วน skill X ก็ยิงเหมือนกัน skill C ไม่มี skill V ไม่มี skill V ไม่มีเลย ส่วนเวลามันพูดมันก็จะ เฮ้ยเตดิเฮ้ยเตดิเฮ้ยเตดิ ประมาณนี้เนาะ แค่นี้แหละ สำหรับการรีวิว Stand อันสุด epic อ่ะอุ้ย มีคนมีด้วย เฮ้ สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปตีบอสเลเวล100นะ บอสเลเวล100นี่ ต้องใช้เลเวล100ในการเข้า ผมเลเวลเท่าไหร่104 ไปไปไป yes โอ้ บอสก็มีเลือดเยอะมาก มันก็ประมาณ 3,000 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะลองไปดูแล้วกัน <coughs> นี่บอส ดูเลือดก่อน เลือดบอสมี 3,000 จริงด้วย โอเค ผมจะ combo ยังไงเนี่ย combo skill E ก่อน ปั๊บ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 กด G กัน อ้าว มันก็โดนอยู่ดีปะกด R ปั๊บ แล้วก็ตัว T stun โอเค แล้วก็ตัว F ปั๊บ ต่อไป skill H รอรอ เอ้ย X เอ้ย แล้วก็ E เอ้ย เนี่ยมัน น่ารำคาญตรง skill R มันนี่แหละ ยิง เอ้ย อย่าบังเอ้ย combo ไม่เป็นนะตัวนี้ เอ้ย ผม combo อ่อน กัน นั่นไงมันตบจริงด้วย อุ้ยเกาะแตก สู้เหรอนี่ ตัวนี้ถึกมากผมบอกเลย นี่แน่ ยิง อุ้ยอ้อนี่ อุ้ย ได้ Stone Mask เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้คาหรือเปล่า ตอนนี้ผมอยากได้คามากเลย เดี๋ยว ดู อันนี้ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่คาอันนี้เป็นแขน ไม่รู้ เอามาทำไม ก็สำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ เป็นไงบ้างนะผม เป็นตัวที่โหดใช้ได้เลยนะ ไปละ บ๊ายบาย นี่ปิดคลิป